สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอตัวเมียครับสี่กุกคารม มีหนุนมีเปลี่ยนนะครับ ท่านใดชื่นชอบนกตัวเมีย สั่งได้นะครับ ตัวนี้สี่กุกคารม มีหนุนมีเปลี่ยนครับ สองกุกคารมก็มีนะครับ นกมีประสบการณ์แล้ว มีลูกแล้วครับ เสียงค่อนข้างโตนะครับตัวนี้ เสียงเพราะนะครับ กุกเดียวคารมก็มีนะครับ ด้านนี้นะครับ ขึ้นกรงไว้ตัวเมียทั้งนั้นเลย ไข่แล้วก็มีที่มีลูกแล้วก็มีนะครับ